เกษตรกรส่วนมากไม่นิยมผลิตยางแผ่นรมควัน เพราะเชื่อว่าทำได้ยากและลงทุนสูง ทั้งๆที่ยางแผ่นรมควันให้ผลตอบแทนที่สูงกว่ายางแผ่นดิบ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่บ้านหนองตาเฮียง ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ได้นำเทคนิคการผลิตยางแผ่นรมควันในโรงงานขนาดใหญ่มาปรับใช้
คือก็ลงทุนประมาณ 10-20 ล้านนี้ครับอย่างที่เห็นคือโรงใหญ่เลยนะครับผมแต่ของเราก็คือทำเขาจะสร้างฐานคือข้างล่างเขายกฐานขึ้นนะยกฐานขึ้นแล้วใช้ระบบท่อเหล็กวางข้างล่างทั้งหมดเลยแต่ของเราคือถมดินแล้วก็วางบล็อกธรรมดาครับผมที่แตกต่างกันก็คือของเขาจะเป็นท่อเหล็กทั้งหมด
หลังจากรีดแผ่นยางแล้วให้นำยางแผ่นไปอบด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งทำเป็นอาคารยกจั่วสูง ปีกด้านข้างมุงด้วยสังกะสีแบบใส และเทพื้นให้ลาดเอียงเพื่อให้อากาศร้อนหมุนเวียนภายใน ใช้เวลาอบประมาณ 3 วัน วิธีนี้จะช่วยให้แผ่นยางแห้งช้าๆ และไล่ฟองอากาศในเนื้อยางได้หมด ส่วนสำคัญคือโรงรมแผ่นยางได้ใช้เทคนิคของโรงงานขนาดใหญ่ แต่ย่อขนาดลง โดยทำโรงอบแบบปิดทึบและทำปล่องควันไว้บนพื้น เพื่อนำควันและความร้อนจากเตาเผาเข้าสู่โรงรม เทคนิคที่ช่วยให้มีควันออกจากปล่องสม่ำเสมอ จะต้องวางท่อจากเตาไว้เป็นแนวคู่ขนานกับปล่อง แล้วทำทางเปิดปล่อยควันออกตามแนวปล่องเป็นระยะ ส่วนเตาเผาทำจากอิฐก่อฉาบซีเมนต์มีท่อเหล็ก เติมอากาศด้านข้างเพื่อดูดอากาศจากภายนอกมาเพิ่มแรงอัด ให้ลมร้อนไหลเข้าสู่โรงรมได้แรงขึ้น นำยางแผ่นดิบที่อบแล้วมารมควันอีก 3 วัน ก็สามารถจำหน่ายได้ซึ่งการทำยางแผ่นรมควันด้วยวิธีนี้จะมีต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นเพียงกิโลกรัมละ 20 สตางค์ แต่สามารถจำหน่ายได้ในราคาที่สูงขึ้นกว่ายางแผ่นดิบถึงกิโลกรัมละ 2 บาท